ถ้ามันพร่องไม่ออก ก็ต้องดำริถึงกรรมขอขมากรรมดูที่ว่ากรรมอะไรในตัวเอง มันพร่องไม่ออกหรือพร่องแล้วไม่เต็มที่ก็ต้องขอขมากรรมซะไม่มีกรรมอะไร ในตัวเองอ่ะ นั่นแหละค่อยๆขอขมามันจะเปิดเป็นชั้นๆไปเอง แล้วทีนี้ก็จะเต็มที่ละอานุภาพ บารมีได้มาแล้วจะได้ใช้บารมีไปในทางโปรดได้เต็มที่หน่อย แล้วมันทำไมพร่องไม่ออกที่มันซึมๆอยู่มันบื้ออยู่อืดอยู่หนืดเหนียวอยู่เท่านั้นแหละกรรมมันดึงเท่านั้นลูก กรรมเกี่ยวเรื่องอะไรมั่งก็ส่วนมากกรรมกับองค์คุณกรรมกับองค์มหาบารมี ก็ปฏิเสธหรือว่าการเพิกเฉยเมินเฉยต่อการที่จะโปรดบุคคลอื่น ได้บารมีไปแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะตน ให้โปรดคนอื่นก็ไม่โปรดให้ช่วยคนอื่นก็ไม่ช่วย ไปหมกไปเมี่ยนไอ้อย่างนี้มันก็เลยกลายเป็นวิบากชอบมาซึมมาอืดในตัวเอง อนุภาพไม่ออกเต็มที่ก็โหสิ เดี๋ยวมันจะได้หมดกันมันมีเยอะแยะไปทุกคนมันมีหมดแหละแต่ละคนก็มีต่างๆกันไปกรรมนะ เปิดดีๆ มันมีแต่เรื่องกรรมเรื่องวิบากทั้งนั้นแหละ สัจธรรมก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ไม่รูปไม่นามไม่กายไม่จิต เนี่ยสัจธรรม ไม่เกิดไม่ดับ สัจธรรมทั้งนั้น สัจธรรมดั้งเดิมแท้หมายถึงความมันดั้งเดิมแท้ อารมณ์น้อยอกน้อยใจ อย่างนี้เป็นต้นนี่ก็ขวางนิวรณ์นิวรณ์ ความน้อยอกน้อยใจนี่ก็กลายเป็นนิวรณ์ไปแล้วขวางขวางเกิดกี่ชาติก็ขวางเบื่อหน่ายไม่กว้างขวางไม่โปรดสัตว์ นั่นนี่ มันจะได้หมด ดูแล้วแต่ละคนมันมีเบื้องหลังที่คอยดึงคอยขวางอยู่ไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ละคนแต่ละคนมีกรรมอะไรเดี๋ยวมาคลายออกมันไม่มันขวาง บารมีได้มาจากองค์มหาบารมี แต่ก็คาแต่ห่วง คาแต่ห่วงคาแต่หวง นั่นแหละมันนิวรณ์ขวาง ห่วงมันขวางอยู่หวงมันขวางอยู่ เป็นอารมณ์กรรม ทีนี้จริงๆมันก็มาได้สวยเยอะแล้วล่ะ มาได้เยอะแล้วสวยงามเยอะแยะแล้วแต่มันก็ยังไม่เป็นที่ พอพระหฤทัยเท่าไหร่ มันก็เกือบอะ มันแค่เกือบๆจะโอเคแต่มันก็เหมือนกับทุกคนมันยังไม่เต็มที่เท่าที่ควร ยังมีอารมณ์แบบอารมณ์วิบากอารมณ์กรรมทางจิตขวางขวางขวาง มันก็จะมีเหตุมาหลายครั้งหลายคราหลายยุคหลายสมัยแล้ว ที่เกิดร่วมด้วยกับองค์พุทธมหาบารมีแล้วก็หน่อเนื้อพุทธังกูลผู้มีที่วาสนาทั้งหลายมันก็ใช้อารมณ์ในการเกี่ยวข้องใช้ความรู้สึกในการเกี่ยวข้องมันก็กรรมกลายเป็นวิบากกรรมมา ใช้ความคิดความเห็นความหมายความเอะอะลังเลความชอบไม่ชอบในการเกี่ยวข้องกับท่านมันก็วนเวียนมาชอบไม่ชอบอีกต่อกันต่อกับต่อพุทธันดรใช้ความลังเลสงสัยเกี่ยวข้องกับท่านมามันก็เป็นคนที่ ชอบลังเลสงสัยเป็นวิบาก ในการจะต้องลังเลสงสัยข้ามภพข้ามชาติ มาเรื่อยๆกับองค์มหาบารมีกับคุณรัตนตรัย ต้อง อย่าเกี่ยวข้องด้วยกายด้วยจิต ว่างๆไปไม่อะไรก็เป็นไรไป ไม่เป็นกรรม ไม่งั้นอารมณ์กรรมที่เกี่ยวข้องด้วยจะกลายเป็นวิบากจริตที่ วนเวียนมาต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนี่ต่อภพต่อชาติต่อพุทธันดร และเรียกว่านิวรณ์ถูกขวาง แล้วเบาขอเข้ามาแล้วมันจะเบาลง จุดนั้นจุดนี้เบาลง ถ้ามีบริวารเยอะก็ขอเข้ามาบริวารด้วยบางทีเป็นแบบอย่างไม่ดีเข้ามา พาเขาสร้างกรรมสร้างเวร ไม่ขอเข้ามาเขาก็มีกรรมเยอะเขาก็ดึงเราอีก ถ้าตัวเองหลุดบริวารไม่หลุดตัวเองพ้นบริวารไม่พ้นบริวารก็ดึงเหมือนกัน ดึงการโปรดขวางการโปรด ต้องพาบริวารให้สว่างไสวหมดเวรหมดกรรมไปด้วย จะได้ไม่ถ่วงการโปรดไม่ขวางการโปรด บางทีมันโปรดไม่ได้กว้างขวางโปรดไม่ได้เต็มที่เพราะว่ากรรมบริวารดึงเอาไว้ พาเขาอย่างนั้นอย่างนี้เอาไว้มากมายเขาก็ติดมันก็เลย เป็นผล ของตัวเองที่สร้างเอาไว้ มันก็ขวางตัวเองด้วยเหมือนกัน นั้นเคลียร์บริวารด้วยสำคัญมาก และอะไรที่ยังรู้สึกทะแม่งทะแม่งต่อกันและกันอยู่ไม่ว่ากับรูปหนึ่งนามใดกับผู้มีบารมีกับผู้มีบารมีด้วยกันเนี่ย ให้รีบอโหสิล้างจิตในเวลานั้นเลยอโหสิเลย นั่นคือของเก่า นิสัยเก่าจริตเก่าความรู้สึกอารมณ์เก่าที่เคยสร้างกันมาอโหสิล้างจริตเดี๋ยวนั้น อโหสิไม่เหมาะไม่ควรไปแล้วจิตแบบนี้อารมณ์แบบนี้รู้สึกอย่างนี้นะอาการแบบนี้ไม่เหมาะไม่ควรไปแล้วอโหสิ เดี๋ยวนั้นเลยนะ ให้เดี๋ยวนั้นเลยอย่าปล่อยเอาไว้มันจะออกดอก จนกว่าเราจะธรรมดาต่อกันแล้วกัน ไม่อะไรกับอะไร ก็เรียกว่าบริสุทธิ์กับบริสุทธิ์ไปด้วยกัน ถ้ายังเกี่ยวข้องกันด้วยอารมณ์นั้นอารมณ์นี้อยู่มันไม่บริสุทธิ์กับ ต่อกันแล้วกันมันก็ไม่ราบรื่นการโปรดไม่ราบรื่น ถ้าอารมณ์มันทะแม่งทะแม่งรู้สึกของขวางขึ้นมารีบอโหสิ ในใจตัวเองเลยอย่าปล่อยเอาไว้นะออกดอกออกผล ให้แบบไม่อะไรกับอะไรต่อกันและกันนั้นมันจะเป็นเนื้อหาที่หมดจด ในการสัมผัสสัมพันธ์โปรดสรรพสัตว์ไปด้วยกัน ถ้าอารมณ์ตัวไหนมันรู้สึกของขวางขึ้นมาให้รีบอโหสินั่นคือสร้างเหตุด้วยอารมณ์นั้นมาแต่เก่าก่อน เคยขัดแย้งเคยทะเลาะเบาะแว้งเคยเบียดเบียนซึ่งกันและกันมาด้วยความรู้สึกด้วยความคิดเห็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็โผล่ขึ้นมาอีก เป็นวิบากวนเวียนขึ้นมาอีกรอบสองรอบสามร้อยรอบพันรอบล้าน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 รอบนี้อโหสิล้างซะมาต่อไปมันจะได้ไม่มา จะหมด เราจะได้ธรรมดาต่อกันและกันไปหมดจด